สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหม่มใช่ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะน้องอิ๋ว
ค่ะ ตอนนี้พี่แหม่มกำลังอยู่สายหน้าไมค์กับอิ๋วนะคะ พี่จะได้ยินอิ๋วทางโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูด
ค่ะ
ถึงการใช้ผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะพี่แหม่ม อิ๋วอยากถามพี่แหม่มนิดนึงว่า ก่อนหน้าที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์เราผิวหน้ามีปัญหายังไงบ้าง แล้วก็พอเริ่มใช้แล้วพี่แหม่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เอาอย่างแรกก่อนก็ได้ค่ะ ผิวหน้าพี่มีปัญหาอะไรบ้างคะ ตอนที่ก่อนใช้
ผิวหน้าพี่จะมีเหมือนกับว่าพี่จะเป็นสิวอะลูกชอบสิวขึ้น
อืม สิวขึ้นบริเวณไหนคะพี่
ค่ะ
เป็นสิวลักษณะไหนเอ่ย
บริเวณก็คือบางทีก็แก้มบ้างอะไรแถวแถวแก้มอย่างเงี้ยค่ะลูก
ตรงแก้มใช่ไหมคะ มันเป็นสิวแบบอุดตันหรืออักเสบคะพี่
ใช่ เป็นสิวแบบอักเสบอักเสบค่ะลูก
อักเสบเนาะ มันแดงๆใช่ไหมคะ มีหนองไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ค่อยมีหนองนะลูกนะแต่มันแบบอักเสบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะลูกแบบว่าอักเสบขึ้นใช่ใช่แต่มันเป็นนานมากนะลูกนะคือแบบว่าถึงเราจะทายาตัวไหนมันก็ยังไม่หายอย่างเงี้ยจนแบบว่าบางทีมันตันอยู่กับหน้ามันเหมือนกับว่ารอยแดงหายไปแล้วแต่มันเป็นเหมือนกับว่าตันอยู่กับในหน้าลูก
อืม ปวดๆเนาะ อืม อืม แล้วพอจะรู้ไหมคะพี่แหม่มว่าเกิดจากอะไรที่เราเป็นแบบนี้ หรือว่าไม่รู้
พี่ ก็บางทีใช่บางทีเขาก็แบบบางทีพอพี่ใช้ผลิตภัณฑ์เขาก็บอกว่าบางทีมันอาจจะมีการแบบว่าเหมือนกับไม่ได้พักหน้าอย่างเงี้ยค่ะลูก
สาเหตุเลย อืม
แล้วก็พอใช้ตัวอื่นเข้าไปปุ๊บมันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าแมสิวมันเหมือนกับว่าเข้าไปต้านกันพี่ก็ไม่แน่ใจอะค่ะลูก
ค่ะ นอกจากปัญหาสิวแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ปัญหาอย่างอื่นอีกมีไหมคะ
ก็คือริ้วรอยก็คือเหมือนกับว่าหน้าไม่ค่อยกระชับอย่างเงี้ยค่ะลูก
อืม ริ้วรอยผิวไม่กระชับ ถามอายุได้ไหมคะ <laughs> ว่าพี่แหม่มอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบเอ็ดค่ะ 51 ค่ะ
โอ้ หลักห้าแล้วด้วยนะคะ ไม่ธรรมดา หลักห้าแล้วเป็นสิวนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยแสดงว่ายังมีฮอร์โมนวัยรุ่นอยู่ห่รือเปล่า
<laughs> ใช
<laughs>
<laughs> สงสัยจะใช่
ค่ะ พี่แหม่ม แล้วพอมีปัญหาแบบนี้ พี่แหม่มมาเจอเพจอิ๋วได้ยังไงเอ่ย
เออพอดีน้องอิ๋วอะเด้งเข้ามาในไลน์ในเฟซพี่พี่ก็เลยมองว่าโอ้ยพี่เห็นผู้หญิงนี่อุ้ยสวยจังพี่ก็เลยว่าอะ
อ๋อ อุ๊ย <laughs>
<laughs> บอกน้องสวยจังก็เลยว่าตามน้องดูอ๋อน้องขายกิฟฟารีนอะไรอย่างเงี้ยลูกแบบว่าเออพี่ก็เลยดูดูไปเสร็จแล้ววันหนึ่งพี่ก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะอยากลองใช้ดูก็เลยอ่า
อืม ค่ะ
ติดต่อไปหาหนูว่าลูกว่าเออแบบว่าพี่ต้องการใช้ไฮยาใช่ไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วหนูก็เลยแนะนำมาแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะพี่รู้สึกว่าใช้ช่วงที่พี่ติดต่อไปหาหนูเนี่ยหน้าพี่ไม่เป็นสิวนะคือหน้ายุบไปละ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา ๆ
ยุบไปหมดแล้วสิวไม่มีพอเสร็จแล้วพี่ก็เลยพอติดต่อหนูไปพอพี่ใช้ได้ประมาณ3 วันพอไฮยามาพี่ก็เริ่มใช้พอใช้เสร็จเอ้าพี่รู้สึกว่าหนูทำไมสิวมันขึ้นที่พี่ก็เลยไลน์ไปหาหนูว่าลูก
ค่ะ อา ค่ะ ใช่ ๆ จำได้ค่ะพี่
ค่ะ
แล้วเราก็โทรคุยกันใช่ไหมวันนั้น
อ่าใช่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 แล้วหนูก็เลยแบบว่าเออพี่เอาตัวนี้ไปนะอิ๋วอิ๋วอิ๋วแบบให้พี่ไปลองใช้
ซัปพอร์ตให้ อา
ใช่ แต่ไอตัวนั้นนะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงมัน Amazing มากเลยนะลูกพี่แบบว่าพอพี่ทาปุ๊บเช้าหายอ่ะ
โอ้โฮ เอ๊ะ ตัวนั้นใช่ตัวแต้มสิวใช่ไหมคะพี่แหม่ม
เฮ้ยพี่หลงรัก ใช่ใช่ใช่
มันเป็นตัวหลอดสีฟ้าหรือส้มคะที่อิ๋วให้ไป
ตัว ส้มลูกส้มส้ม
อ๋อ โอเค ตัวนี้นะคะทุกคน
ใช่แล้วก็ครีมน้ำผึ้งอ่ะลูกที่หนูบอกว่าให้เปลี่ยนมาใช้เป็นสบู่น้ำผึ้ง
ตัว Idol อ๋ออะๆ แล้วก็สบู่ล้างหน้าน้ำผึ้ง
ใช่อุ้ยพี่แบบว่าพี่เฮ้ยพี่เลยรู้สึกว่าพี่เทให้หมดเลยไงเท
อืม <chuckles>
คือแบบคราวนี้พี่ก็เลยถามว่าเฮ้ยพี่สมควรจะใช้ตัวไหนมั่งแล้วหนูก็เลยแนะนำมาพี่ก็เลยจัดทุกตัวลูก
ค่ะ นั
ที่หนู่แนะนำ
น <chuckles> ที่อิ๋วแนะนำไปอันใหม่มีอะไรบ้างคะพี่แหม่ม
อ๋อจริง แล้วพี่จะบอกว่าพี่อยู่ข้างนอกพี่จำมันไม่ได้อะ <laughs> จำชื่อมันไม่ได้อะ
จำไม่ได้ <chuckles> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คืออิ๋วอะเป็นคนที่จัดเซตให้พี่เพิ่มไปอีกใช่ไหมคะ แล้วใช้หลังจากนั้นมาที่ใช้แบบ
ใช่ใช่
ครบกระบวนการเลยเนี่ย ประมาณ
ใช่
กี่วันพี่ถึงรู้สึกว่า อุ๊ย แบบมัน work มาก มันดีขึ้นมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาทิตย์แรกก็รู้สึกแล้วลูก
อ๋
รู้สึกว่าหน้าตาแบบดีขึ้นแบบว่าเหมือนกับว่าความกระชับมันดีขึ้นนะพี่รู้สึกนะว่าแบบเออมันรู้สึกว่าเราตื่นมาหน้าเราไม่ค่อยดูโทรมอย่างเงี้ยลูกใต้ตรงใต้ตาก็รู้สึกว่าดีขึ้น
อ อืม ค่ะ อืม เดี๋ยวแอดมินลองเปิดดิ
อืม
อิ๋วแนะนำอะไรให้มั่งอะ อิ๋วลองเปิดประวัติเราดิ คือเราก็อยากรู้ว่า
อ่า
ถ้าแบบพี่วัยนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ใช้หน้าแบบนี้ใช้ตัวไหน อะไรอย่างเงี้ย อิ๋วก็กำลังทำเหมือนคล้ายๆประเมินอยู่เหมือนกันแหละว่า เฮ้ย ที่เราแนะนำไปอะมันได้ผลประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย อิ๋วเนี่ยจะมีการประเมินลูกค้าอย่างเงี้ยตลอด เพื่อเวลาเราแนะนำในเคสถัดไปเราจะได้รู้ว่า เฮ้ย อันเนี้ยมัน work สำหรับคนประมาณนี้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ที่หนูแนะนำหนูแนะนำต่อได้ลูกไอตัวที่ว่าที่หนูให้พี่ทานวันละเม็ดที่ว่าตอนกลางคืนน่ะลูก
อ๋อ ค่ะ ใช่นี่อิ๋วเปิดละประวัติก็คือของพี่แหม่มที่อิ๋วแนะนำให้ล่าสุดก็จะเป็น
อ่ะ
Grape CE Max นะคะ แล้วก็มี Astaxanthin Max แล้วก็มี
ตอนเช้าตอนเช้าเออใช่ใช่กินตอนเช้าว่าตัวตอนเช้าว่าดีมากเลยลูก
กล่องสีแดง ค่ะ
เออไอตัวนั้นน่ะ
แล้วก็จะมี Grape CE Max ใช่ไหมคะ พี่ทานตอนเช้าใช่ไหมคะ
อ่าพี่ทานไอองุ่นนั่นพี่ทานกลางคืนลูก
อ่ะ องุ่นตอนกลางคืน
แอตตา
แอสตาตอนเช้า
ใช่แล้ว ใช่ใช่ใช่ลูก
แล้วก็มีแอสตาแบบครีมด้วยที่อิ๋วแนะนำให้
เออ
อันเนี้ยมัน
ใช่ใช่ลูก
ช่วยเก่งเรื่องริ้วรอย อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ค่ะลูกใช่ใช่แล้วก็
อืม
ตัวที่พี่สั่งแบบว่าที่หนูที่ไออะไรนะไฮยาใช่ไหมลูกเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ว่ามันเอีอ
ค่ะไฮยาเซรั่ม ไฮยาทีด โอ
ใช่มันโอ้มากเลยนะลูกเออตอนนี้พี่กำลังแข่งกับแฟนอยู่ว่าหน้าใครจะดีกว่ากันเพราะว่าแฟนพี่ไม่แฟนพี่มันไม่เชื่อใจพี่ไงก็ไปใช้อะไรก็ไม่รู้พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวมาดูหน้ากัน
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อา ค่อยเป็นค่อยไปเนาะแต่ว่าอิ๋วรับรองเลยว่าถ้าใช้ตาม
ของใครเลยอืมใช่
step แล้วใช้ถูกกับปัญหาผิวเราจริงๆอะ มันดีขึ้นจริงๆค่ะพี่แหม่ม อันเนี้ย confirm แล้ว confirm อีก
จริงจริงพี่เชื่อ มีคนมาติดต่อกิฟฟารีนหลายคนเลยนะคะตอนนั้นที่ว่าแบบว่าแบบให้มาลองใช้แต่ครั้นี้ยพอดี
<chuckles> อ๋อ
แบบพี่ก็แบบแต่ตอนนั้นไม่มั่นใจลูกก็เลยแบบว่าเออเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนั้นเรารู้สึกว่า
อ๋อ ค่ะๆ
อ่ะเราพูดชื่อได้ไหมลูกว่าตอนนั้นรู้สึกว่า
พูดได้พูดได้ค่ะ
เออแอมเวย์เนี่ยพี่รู้สึกว่าตอนนั้นมีคนเข้ามาเออแอมเวย์พี่ก็ว่าเฮ้ยแอมเวย์ใช้ฉันยังแพ้เลยนะ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ <chuckles>
แล้ว Giffarine มันจะสู้แอมเวย์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบปฏิเสธไปก่อนเรื่อยๆจนมาแบบว่าเจอน้องอิ๋วอย่างเงี้ยเฮ้ยมันหลงรักกันได้ไงไม่รู้ลูก
อาๆๆใช่ <chuckles> ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสนะคะพี่แหม่ม <chuckles>
อ่ะจริงๆลูกจริงลูกอืมจริงค่ะ
จริงๆอิ๋วอยากจะบอกนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วอะค่ะผลิตภัณฑ์ทุกบริษัทอิ๋วว่ามีข้อดีหมดเพียงแต่ว่าคนที่แนะนำหรือความเข้าใจในการเลือกผลิตภัณฑ์มาใช้กับตัวเราเนี่ยเราอาจจะต้องให้คนที่เขาแบบดูผิวเป็นหรือว่าแนะนำผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างแบบแม่นยำอย่างเงี้ยมันจะเห็นผลชัดเจน
อืม ค่ะ ใช่
อิ๋วว่าอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ
จริงลูกพี่เชื่อเชื่อหนูเลย เออ เชื่อเชื่อน้องอิ๋วแบบเชื่อแบบแล้วก็ตัวที่แบบว่าที่พี่บอกอะไอ้แต้มสิวว่าพี่หลงรักมากเลยอะเดี๋ยวถ้าออกจากนี้ต้องไปสั่งให้พี่สาว
ใช่ค่ะ อืม
เพราะพี่สาวพี่ก็เป็นสิว
<chuckles> ค่ะๆ ก็สั่งได้ค่ะพี่สั่งมาได้เลยหรือว่าจะเอาส่งหน้าพี่สาวมาให้อิ๋วดูก็ได้ค่ะอิ๋วจะได้แบบตัวอื่นๆด้วยอย่างงี้ค่ะค่ะตอนนี้ก็คือผิวหน้าแบบมั่นใจขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะพี่ไม่
ค่ะ ได้ได้ ใช่จ้ะพี่ก็บอกเขา มั่นใจขึ้นมากค่ะลูกเวลาพี่เป็นพี่บอกตรงๆเลยนะสิวขึ้นปุ๊บพอแต้มปุ๊บเช้าหายอ่ะ
อาๆ อื ม
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอจริงๆเกิดมาในชีวิต51ปีเพิ่งจะเจอเนี่ยลูก
ค่ะๆ มัน active ดีมากขนาดนั้นเลยเนาะอิ๋วจะบอกว่าหลาย
มัน ขนาดนั้นจริง
คนเอ๊ะ active ไวอย่างงี้จะมีสารหรือเปล่าอิ๋วบอกได้เลยไม่มีนะคะของ Giffarine ทุกตัว
ค่ะ
ไม่มีสารต้องห้ามเพราะว่าของเราเนี่ยกระบวนการผลิตแล้วก็โรงงานของเราเนี่ยเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานที่อย.เขาให้รางวัลเลยนะคะมันไม่มีการมาใส่อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปเนี่ยมันได้ไม่คุ้มเสียค่ะบริษัทเขาสร้างมา25ปีแล้ว
ค่ะลูก
นะคะแล้วก็เขาค่อนข้าง concern เรื่องชื่อเสียงมากๆเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะหลายคนที่ฟังอยู่อาจจะเฮ้ยมันใส่อะไรไหมไม่ใส่อิ๋ว100%นะคะเพราะว่า
ค่ะ
โรงงานของเรามีการคิดค้นวิจัยและพัฒนารวมทั้งดูแลผู้บริโภคอย่างดียังทุกวันเนี้ยค่ะพี่แหม่มถ้า มีคนแพ้นะอิ๋วก็เคลมคืนให้นะคะเคลมทั้งเงินหรือว่าจะเคลมเป็นตัวสินค้าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นคือเรารู้สึกว่าเราต้องแฟร์กับลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราให้คำแนะนำไปแล้วเราต้องรับผิดชอบคำพูดของเราด้วยเพราะฉะนั้นการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเดินเข้ามาหาเราแล้วให้ใจเราว่าจะให้เราช่วยแนะนำแล้วซื้อผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเขาถือว่า
อ๋อ
เขาให้โอกาสเรามากๆเพราะฉะนั้นอิ๋วก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่อิ๋วแนะนำไปแล้วก็ดูแลตลอดระยะเวลาการใช้สินค้าเลยค่ะพี่แหม่ม
ค่ะค่ะ <laughs>
<chuckles> วันนี้ก็
พี่เชื่อ 100%
ต้องขอบคุณพี่แหม่มนะคะที่มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังอยากให้พี่แหม่มฝาก
ค่ะ
อะไรสักเล็กน้อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์หรือคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่แบบพี่อะค่ะอยากให้ฝากถึงคนเหล่านั้นนิดนึงค่ะ
ค่ะอยากให้เปิดใจค่ะเปิดใจลองใช้ดูนะคะกิฟฟารีนแบบว่ารู้สึกว่าแบบ
<chuckles>
ใช้แล้วคุณจะหลงรักเหมือนกับที่แบบหลงรักอะค่ะ
อืม
แบบรักจริงๆนะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยอะแล้วสินค้าแบบราคาไม่ได้แพงอะลูกแต่แบบว่า
ค่ะ
คุณภาพครับจออย่างเงี้ยลูกแบบเฮ้ยมันดีจริงลูก
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่แหม่มโดนจ้างมาหรือเปล่าโดนจ้างมาพูดไหมไม่ได้โดนนะทุกคน
ไม่นะไม่เอาโชว์ได้เลยนะโชว์ได้เลยนะลูกนะจริง
<laughs> โอเค
เออ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้อิ๋วขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
จริงค่ะ ค่ะ ค่ะลูกค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอให้สวยวันสวยคืนนะคะ
ค่ะ
<chuckles>
สาธุค่ะเอาแบบน้องอิ๋วค่ะสวัสดีค่ะลูกค่ะค่ะ
ค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
ค่ะ